จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะมีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรแด่พระสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่ทรงเจริญพระชนมายุ 94 พรรษาค่ะ ที่อาคารผู้สูงอายุวัดพระธาตุดอยกองมูตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายสักการะหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในมงคลสมัยทรงเจริญพระชนมายุ 94 พรรษาค่ะ
คุณผู้ชมครับโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับได้มอบทุนจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์โดยมียอดกองบุญ 1,590,000 กว่าบาทครับเพื่อจัดซื้อเครื่อง shock wave เครื่องบริหารข้อไหล่อัตโนมัติชุด PAPR ครับและปรับปรุงห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลศรีสังวาลด้วยครับ